ใจ
น้องๆไปซ้อมครับน้องมีแข่ง
ใจด้วย
ไอดีนี้ผมไม่มีเพื่อนอ่ะมันเป็นไอดีลูกค้าแล้วมันใกล้จะเสร็จแล้วครับงานใกล้จะเสร็จแล้ว
ระดับอะไรระดับ mythic เลยนะ จุดสองอ่ะ
เหี้ย ไอชัก ชักกี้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 
โอ้
ผมต้อง เสาขาว
โอ้ช้าเกินกดช้ากดผิดด้วยไอ้เหี้ย
ป๊อป เฮ้ย แม่งเอ้ยเฮีย โอ้ยเกือบแตกไอ้สัตว์ โอ้โหแตกอยู่ดีว่ะวิ่งมาไหมไม่มี อย่างเฮีย timing อ้าไอ้เฮีย ไม่หักก็โดน โอ้โหนะก็ล้มไวเกินมึงไม่จุกหน่อยเหรอเพื่อน
เฮ้ยเวลสามเวลสามสองแล้วนี่หว่า เฮ้ยอยากวันนี้อยากได้ห้าสิบเวลเลย
จุกสักนิดจิตแจ่มใส จุกหน่อยเฮ้อ
ใช่
เต่าซีโน น่าจะเจอเพื่อนป่ะ
แล้วพี่แกก็ไม่ชวนไงประเด็นน่ะไม่ชวนไงฮะ ไงนะแบบว่า skill ไหนนะ
ไม่ได้หรอ
ใช้ตอน skill ต่อยอ่ะ กดพุติกำแพง ไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิทำไงโชว์โชว์
น้ำหรอ ตัวฮิวพี่เอกเมื่อกี้ตัวอะไรชุดคุณคุณ
อ่าไหนเขาก็อวด
ตัวฮิวเมื่อกี้คืออะไรก็มีเคสม
<laughs> เห็นแล้วสีงสารว่ะ
ใครอะคิมุอิเหรอ มีเคล่าและอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรอีเอไอเนี่ยชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ละ เออแล้วจิว
<laughs> ไม่ได้เลยผมยังไม่ได้เลย
เหี้ยเอ้ย มึงปั่นแตกมันมีป๊อปไอสัตว์
เออจะได้การดนตรีอยู่แล้วนะ ขอบคุณมากคุณนัทสื่อที่ส่งมาให้
โอ้โหไม้บ้านฟ้าเล่นไปแล้วกู
ขอเล่นกับไอ้ Skibidi Toilet โง่ๆนี่ก่อน
แย่กูแย่ กูแย่กูแย่
นี่นี่
โอ้โห
มาได้อ้าวเหี้ย มาเด้ มาเด
โคตรสวยเลยอย่างนี้ เอาจากจี้หาย ไอ้นั่นโดนซ้ำตายเลย
อ่ะ <laughs> โอ้ มันไม่ส่งมาหาผมเลยมันให้คนอื่น
หลงไฟบอลไม่รู้แต่กูโดด ทิ้ง ไม่ไหวอย่าทะลึ่ง
แต่แต่ ได้เลยอ่ะ เดียวเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้มัน แอจะถามว่าเราโดนดีว่างั้น บอกเลยว่าอยากได้ดาบดาบแดงกับดาบ
เพื่อนมึงรีบปั่นดิวะ ไอ้เหี้ยกูดึงออกมาให้ขนาดนี้แล้วไอ้สัตว์
ไง เอาเอาโดนกันนะวะ อะไรนะ
ไม่ต้องฮิวกู
ตีมึงอะมึงตีไอ้เหี้ยตีทำไมพวกมึงอะ เอามามึงก็ได้มามึง อ่ะก็แค่นั้น
โถเย็ดแม่ ไม่ช่วยก็จบไอสัตว์แค่นั้นแหละมึงก็ให้ปั่นเครื่องนู้นซะ
ไปอ่ะ โอ้ยโดนดีเกิน
กูเฉียกออกมาให้ เชี่ย เออให้ปั่นเครื่องนั้นซะ
แต่เดี๋ยวไปรอรอ ยืนรอเลยไปรอที่เหลือเคลียร์นี่ ไปไม่รู้ อ้าว ไปไม่รู้ เอาฟาร์มก่อนจะฟาร์มเพชร
เพื่อนเร็ว
ไอ้แค่นี้เล่นใกล้นะโอเคกูได้ภารกิจแล้วไอ้สัตว์มานี่ ตัวส่งมัน มาดิมึงอ่ะ อืมจบสิ ไอ้
สัตว์เอ้ยยัดแม่
ฆ่าบอสได้เหมือนกัน
มึงต้องไปเปิดซ้ายอ่ะกูยื้อให้แม่เทพมึงรอดได้
เจมเจมมาเหรอ
เฮียเอ้ยถามมิงกูแม่งเฮียจัด
เจมไม่น่าได้นอกจาก
ซ้ายกลางเหรอ อ่านเปล่าวะ
ได้เลยครับ เตรียมรับนะ เฮ้ยได้เหรอ เดี๋ยวตกใจเลยนะ เอา เอาส่งไปเลยย่า เดี๋ยว
เฮ้ย
แล้วไปเป็นคนคนเรียนคนจะสื่อได้ปะวะ
เหนื่อยเนาะ
เอ้ยมีคนมีคุมมีคนคุ้มมี
เออกู
อ้าว
Amazing ใช่นะบวกคืออะไรวะ Anonymous คืออะไรอ่ะ ไอ้ที่มันด่ากูเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันเป็นที่หมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ มันไทยวะ
<laughs> อะไรอะเมื่อกี้
คนจีน
ปัดปัดโค้งเลยไม่เขาไม่กล้าเล่นกับเราเลย ไม่เขาเขาไปนี่เหรอเขาไปบอสกันนะ
ใช่เหรอ
อ่า ไปเลยไหม ไปได้เลย ยืนงงๆอยู่คนเดียวเลย อ่ะสืบไปไหมเด้อเด้อ สี่แสนตั้งไป
คำอย่างนี้เหรอวะ
<laughs> ตั้งไป อยากอยาก เออเอาเอาดาบครับเอาดาบกันไปคู่เลยกันคู่เลย อ้าวทำไมไม่วาร์ปทำไมกูไม่วาร์ป
ถ้ามึงคนไทย
โอเค
น่าจะคนไทยป่ะ
เอามาแล้ว
มึงเข้ามา แล้วด่ากูมีกรอบเหี้ย
ใช่อ่ะ เป็นวะ
ล่าสุดกูโดนด่ามีกรอบแล้วไง
เป็นดี
แค่นั้นแค่นั้นคือจบอะไรวะมึงหวดกูไม่พักเลยมึงบอกกูมีกรอบรู้ดีเหลือเกินจริง